บ่ได้คือเก่าเอาลูกนะ
บ่ล่างแล้ว
ครับผม
อันนี้ของอีนางการคือเก่าทำบุญทุกมือได้ดิ
ครับปู่
ถวายทุกบ้านทางทุกวันได้ไม่ได้ผู้ขาปฏิเสธเด้ออีพอเด้อคอยแข็งกันไปด้วยใจอันเป็นกุศลอยากเคยอยากถางน้ำมากู้ แม่กู้ผ้าเธอจังผู้ขากับหอยไปแข็งไป ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆก็อีนั่งการคือเด้อให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาอายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยรวยมืออื่นไปแห่ต้นเงินน้ำกันแล้วอืมเด้อผู้ใดก็ได้
ครับปู่ สาธุสาธุปู่
อีนั่งหนักหน่อยแล้วมาถึงโห
อองดาว
ของระอองดาวอ่ะ
ค่ะปู่
ของอีนางระอองดาวอารังถือนางระอองดาวเปิดออกมาก็คืออีนางแตงโม
ค่ะปู่จะเป็นจะปู่
อีนางแตงโมขอร่วมสะสมสร้างบุญพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ
ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมาใจก็อยากได้รถจักขั้นขั้นน้อยๆพ่อได้คือต่อแล้วก็แต้ไปพ่อ งวดมีประท่านโชคลาภให้ผู้ขาพ่อก็ยังบอกแล้วก็ยังว่าเก็บถือเก็บถือ
จ้าปู่
ขั้นอยากได้รถก็เก็บถือ
ค่ะ
บอกอีนังแตงโมแล้วนะ
ค่ะปู่
คือเอาข่าวว่าเอากระเร็วไป
จ้า
เพราะว่าข่อยบ่เงินข่อยบ่เงินข่อยบ่เงินบ่คือบ่เสียอีก
ค่ะปู่
เฮ็ดจังไรข่อยกับบ่เงินเอาได้อีกแบบอีนังแตงโมได้แล้วเลยอีนังแตงโมคือเด็กเก็บถือแล้วนะ
จ้าปู่
อืม
ว่ามันคือได้หลายเถอะ หายครึ่งแค่ไปยังล่ะ ว่าหายบ่ได้หรอกว่าถือบ่ได้ถือรถ นะแล้วแต่ใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะปู่
ได้ก็หรอกอีนั่งแตงโมเดี๋ยวพอหาแล้วเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้ของอีนางนั่งไว้พ่อว่าได้หรอกโอ้จะมาว่า ครับแต่ว่าเป็นบอก คือมาจากไทยหรือหางหลามองจากไทยเลยหรือหางหลา ของอีนางหนักว่าที่ไปนะขอถาม นั่งเป่าเรื่องนี้ก็ได้ก็คือไปเรื่องหนังเนาะ ไปใช้ว่าได้หรอก เป่าพ่อเรื่องนี้ อีนางหนักเนาะ
ลาก่อนนะ
ค่ะ
เอาให้มือโชคมือหลับมือโชค
ปูลาก่อนนะครับ
ไปลูกให้มือโชคมือราบนะลูกนะเราว่าผมตกข้ามเลิกกับมองแห้งหลาย
ครับผม <laughs>
อันอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิป
โอ้โอเค
เออ
ครับ
เดี๋ยวฝนตกห้าม
เดี๋ยวฝนตกค่ำ
เดี๋ยวมันจะเปียก
เดี๋ยวไปวัดที่ปู่บอกหน่อย
เนาะลูก ไปเลยลูกไปดู ไปเบิ่งพญานาคเล่นน้ำเด้อ
ครับ
พญานาคกำลังเล่นน้ำ อันนี้ของอีนางนาคน้อยเนาะอาหารมือโขกมือรากมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรง สะสมสั่งบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อหอยแข็งกันไปขั้นเฮาบ่คือจังคือกับบ่มีโอกาสได้คือ บ่มันรอดจะถือรวยหรือจังเฮ็ดบุญบ่แม่นได้ลูก มือได้ผู้ขาบ่พร้อมผู้ขารวยก่อนจะคือเฮ็ดเพราะสิตายก่อน ผู้เขาถูกเขาหนักเขาหอยเขาแข็งไปเขาเฮ็ดเขาสะสมสั่งบุญไปเรื่อยๆเขาก็ได้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ไม่จำเป็นต้องรวยนะลูกนะการทำบุญบ่ได้เอาแต่คนรวยหรือทำบุญเอาคนใจหรือใจแล้ว
ครับปู่
คนใจนะจังเฮ็ดบุญได้แล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรวยค่อยทำมือ5 บาท10 บาทมือ20 บาทพระลึงเปลืองนึงก็ได้ไม่เป็นไร ดูที่จิตดูที่ใจอยากคืออยากสั่งลูกจะไปหาบังคับคนเข้าใจว่า ผู้ใดอยากคือก็ให้เขาคือไปผู้ใดบ่อยากคือก็แล้วแต่เขา ฟังด้วยหูดูด้วยตาพิจารณาด้วยใจ หูจักมดเข่าเขาแห้งแบบผู้ใดก็ได้ ง่ายคนไปจูงดังคักร้ายว่ามันง่วงมันคุ้ย เฮาคือนึกพิจารณาเอาอันใดถึงควรอันใดบ่ควรเฮาก็คือเอาเด้อเด้อ เพราะฉะนั้น จะไปว่าผู้นั้นหลอกผู้นี้หลอกมันบ่มีไผหลอกไผตัวเองหลอกตัวเอง หลอกคักก็ผีมาเป็นแต่ยานก็คนหลอกเลยเนาะ
ครับปู่
คนหลอกนี่เป็นแต่ยานก็ผีหลอกเลย
ครับ
เนาะ เพราะว่าผีหลอกก็บ่ได้เป็นอันตรายเพราะคนหลอกกัน น่านะ จงพิจารณาคำบอกคำจาเด้อก่อนถึงมีว่าจาอีนังออกไปอยากให้วาจาศักดิ์สิทธิ์ เราก็ทำให้คำพูดคำจาศักดิ์สิทธิ์คือลูกว่ามันล้มปากล้มข้างคือเว้าคือจาช่างผู้งานช่างผู้นี่เอามาเว้ามาประจานเขา ผลสุดท้ายความทุกข์กระตกอยู่ที่เจ้าของ บาปกรรมกระตกอยู่ที่เจ้าของแล้วว่ามีความทุกข์มีความทุกข์กับนรกนั่นแหละเขาอื่นนรก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใครทำอะไรไว้คนนั้นก็ต้องรับอยู่ดีหนีบ่พ้นเนาะ บัดนี้ จักกรรม ในบาดาล จากว่างานแข่งงานแต่ว่าไม่ใคร
โอ
โอ้แข็งหักโอ้แข็ง
้ยเสียงดีแท้ปู่
FC จ้ะปู่
หัก งานเห็นบ้างเนี่ย
ครับ
งวด970น่ะเห็นบ้างเนี่ย
ครับ970อีกแล้วบ่ปู่
แต่ย้อนเป่านะมันออกมันหัวหักลง
อ๋อ
เป็น 6 6 6
บอกว่าเครือเอกหกหก
99เป็น 66
ออก99บอกพ่อบอก99เป็น 66หัวมันหักลงบักเครือเอกมันคืออะไรคือเรื่องคือเบอร์
ระวังหก
ก็คือบอกให้พ่อบอกตรงปากนั่นเนาะ
เป็นเหลือง2 ทุ่ม
แม่บอก อันนี้เอฟคือร่วมบุญมาทางช่อง ของบักเครือเอกกับอีนักกองก้อน
วันเกิดมื้ออื่นจ้ะปู่แต่ว่าให้อวยพรก่อนจ้ะปู่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday มันกดเสียงแล้วบ่ดี Happy birthday to you ของผู้ใหญ่คือว่านางหยัง เดี๋ยวอ่านคือนางนิตยาไขวารี
จ้า
ร่วมถวายร่วมข้างกับปู่ตา1,600,000หมายว่า
อา
จ้ามีคนละตัว
มาคือถวายหลายคือ
มีตีพร้อมจ้ะ
มือ1,600,000คุณน่ะเรื่องมะม่วงเรื่อง
ครับปู่
มีความหมายดูด่างมั่ง
ครับ
16,265ใช่ไหม
จ้าปู่
265เลย
ครับผม
เออ65
มือติ๊บแล้วก็มือตับ
265
ป้าดปูได้16,000แม่คู่ได้300
<laughs>
ให้มันได้อย่างนี้ที่เดียว
ครับผม
ก็เท่านางบอกว่า โอ้ ข้าจ่าว่ากันนะมันก็คือกันนี่เราเรื่องเนาะ
ครับบ่คือปู่บ่คือ
ถวายปู่ตา16,000ไม่คู่300
<laughs>
คือไก่กับพวกคือ เนาะ
ครับปู่
เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวพอถือแว่นหายดอก เห็นว่ากระจาย เจ้าพวกเจ้ากือหลายว่าค่ะ ก็ได้น้ำฝันละลูกได้น้ำฝันเนาะ
ครับปู่
มือจืดมือตาของอึ้งนั่งอึ้งหลังอึ้งนั่งก้องก้อย200
จ้า
อึ้งนั่งราชา200นั่งน้อง100มาเชื่อ ถอดไว้คือ100แล้วก็ยืมแล้วก็แตงโม100มันคู่ได้หลายก็มือ
สาธุจ้ะ
เนาะ
ครับสาธุสาธุ
ไม่คู่ได้จังหวัด300 ปูตาได้16,000 หนาอีสานเขาคือเนาะ
ครับปู่
นางนิตยาไขวาหรืออ่ะ ให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะ
สาธุปู่
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยบุญบารมีองค์ปู่ชื่อพระพร้าวขอปู่ตา จึงนั่งเลยจะได้พอถึงให้รางวัลเด้อ ม่วนหนาคือจังคือ ให้แม่คู่หลายก็300เด้อเด้อ
<laughs>
อา
มันไก่กันโคตรเว้ยวันทาง
สิเซานั่งเด้อติปู่
มาอื้อขาปูจ่าง้อวันค่ะ ปูจ่ามือหอคือขาขามอน เอาทั้งคือนั่งมือกระยาพอคือบอก งวดคือมาเอาจากคือเริ่ม เอาไปเลยให้แม่ครูกี่บาทเข้าใจไหมพ่อจะบอกให้แม่ครู90 บาท
90 บาท
ให้แม่ครู90 บาท
ให้แม่ครู90แล้วลูกเด้อมันจะคือได้โชคได้ราบได้โชคได้มาเนาะโอเคนะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ให้ไปเลย90อ่ะ ไปกันสั่งนะลูกเนาะ
ครับปู่
เขาใครอยู่หมดยัง หมดยังคือยังนักเนาะ
จ้ะปู ตอนแรงจ้ะปู
ลูกร้ายท้ายเงาได้คือได้ขังได้พระสงฆ์ขังบุญแล้วลูกเด้อ ได้พูดน้ำบ่ได้ก่อท้า ได้สั่งบุญสั่งกุศลไปเรื่อยๆนั่งกองคอเขียนคือแล้วลูกบอก
จ้าปู
เกือบบ่ทันปู่
เกือบว่าท่านจะพ้นโต๊ะข้ามคือเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวไปน้ำหาคือ จักผมนี่ยังมาตกได้ตกตื่นไปค่ะ
ตกมาตลอดทางจ้ะปูอยู่หอบ่ตกเพิ่งตกเมื่อกี้
มันพอตกมันจะคือคนเฮีย
<laughs>
มันก็เลยพอตก เอาทั้งรับมือนี่ไว้คือ14นะลูกเนาะให้ลูกให้ร้านมือโขกมือราบมือโขกมือมา
ปูว่างมาจำค่ะ
ทั้งรับอีนั่งกองกอยเอามาว่างมาจำมาจักหวังว่า
จ้า
คือจะผ่านมาหมด อันนี้จ้า ของอีนั่งกองกอยขอคารวะขอต่อโชคต่อราบต่อโชคต่อหมาในวันที่14พ่อจะว่ายังไง อ้าวจังเลยเนี่ยโทรศัพท์อีกแล้ว ดังอีกแล้วเพราะเขายังฝนตกอยู่เขายังไม่รับโทรศัพท์ นั่งเสียงฮัลโหลเอาเป่าเป่าเป่าฝนตก
เอฟซี
ว่าเรียกมันเป่าพอได้
เอฟซีค่ะสวัสดีค่ะนั่งเขียว เออ
ฝนตกแห้งบ่เขียว ก็ได้ขายอีกแล้วของบาทตายอีกแล้วบาท คือความเหมือนเราขึ้นมาค่ะ เธอจังไรบาท เพราะมึงเงิน ยืมมาแค่เอก
เจ
ดอกกับว่าท่านแจ้งเขา
เมื่อคืนนี้บ่ได้เลยจ้ะปู่
ดอก ดอกมาขึ้น
งานก็ดอกว่าท่านหายมาจาก
ดอกบ่ใจได้ปูมาขึ้นนี่
เรียนจังไรคือว่าโยมส้มมาจังไรเดียว นั่นน่ะคือว่าจะให้ดอกเขา แต่คือแล้วพิชจ้ามันเป็นจังไง
หน้าเขียวพิษสัจจะแล้วมาขึ้นนี่
ขอแก้มือมื้อนี้จ้ะปู่
เออเอาเจ้าคือเขาจะให้แก้มืออยู่เด้อ คือให้ดอกเพิ่มเขาได้เอาว่ามา ขอต่อได้ว่า
จ้าปู่
ต่อมือนี่ก็คือขึ้นให้ดอกว่าใช่ คือให้ดอกเขาบอกได้เพิ่มจักบาท19
19
19
19 บาท
อืม
<chuckles>
เอาว่าบอกเพื่ออื่นว่า
เอาอยู่ครับปู่
เออเขามาเอาอยู่ เอาได้จะว่าโดนเออฝากมาคือเรียมคนละพ่อเฮียงใจแหวนอยู่
<laughs>
เปลี่ยนว่างๆคือจังไรเอาว่างใช้ว่างใช้ลูกเอา
<laughs>
ตู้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 
ตุ๊ดๆ ๆ
ว่างใช้
<laughs>
เขาให้เพิ่ม19เด้อ
ครับปู
อืม
เออให้19 บาทมือเนี่ยเออมือบ้านดอกเขาบ่ได้ให้มือนี้เขาถือบวกให้คือ19 เข้าใจบ่
อืม 19 ครับ
ครับปู
ตกลงเนาะ
ครับ
ได้กันแล้วได้กันแล้วเนี่ยพ่อ
จ้าปู่
เออได้กินบักน้ำบักข้าวไป เออได้จังได้รายวันมือว่า ได้เค็มเค็มว่า น้ำบักข้าวคือหวาน หวานเกิดจังไรก็ได้เงื่อมเรื่องมือ ลูกร้านคือได้รู้หรอ น้ำบักข้าวหวานดีขนาดนั้นลูกเนาะ อ่ะ ให้ทุกครั้งมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระเฮง
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
ครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ทั้งช่องนะครับอ้าวมาเข้ากันเด้อครับเด้อสำหรับฮานอยมื้อนี้ครับ ครับฝนตกแห้งครับผมฝนตกแห้งครับสัญญาณบ่ชัดเจนประการใดแอดยิมกราบขอโทษขออภัยหลาย ครับปู่ก็บอกว่านะครับแนวทางวันที่16สิงหาคม ครับผม570นะครับเด้อเป็นความสูงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ครับผม ครับปู่ก็บอกแอดยิมนะครับเนาะขันลงมาข้างล่างลงจากหอแล้วครับให้แอดยิมมาเก็บมาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เลขท้ายมีเจ็ดนะครับเด้อเลขท้ายให้ติดเจ็ดครับจะมีรางวัล5 FC ท่านใดได้ยินคลิปนี้แล้วได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้สุขๆมันๆครับผม นี่ครับผู้บอกให้แอดยิมมาหยิบเลขท้ายมีเจ็ดนะครับเนาะ ครับผม ครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่ง ครับปู่บอกว่าให้ไปหยิบ เลขท้ายมี8เด้อพี่น้องเด้อเลขท้ายมี8ครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งครับให้เลขตัวอยู่ทั้งท้ายหมู่หลักหน่วยครับให้ติด8ครับจะเป็นรางวัลที่หนึ่งครับผม ครับนี่ครับรางวัลที่หนึ่งให้ติด8เด้อพี่น้องเด้อครับรางวัลที่หนึ่งให้ติด8อยู่ท้ายครับ ครับก็ให้ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะครับโชคๆมันหมานำลำรวยๆนะครับเด้อครับเสา15ต้นก็อย่าลืมคือเก่าเสา15ต้น ครับสำหรับห้าน้อยมือนี้นะครับเนาะห้าน้อยมือนี้ครับพวกให้19คือเก่าแล้วครับให้19ให้19ด้วยครับเด้อ ครับแล้วก็นั่งเขียวนะครับเนาะนั่งเขียวโทรมายืมเงินปูอีกแล้วฟ้าฝนตกขายของบ่ได้บ่มีทุนครับ ปูก็เลยให้19 บาท ครับไปบวกกับดอกตัวเก่าก็ยังค่อยเป็น99นะพี่น้องเนาะ ดอกตัวเก่านั่งเขียวว่าจะให้80 บาทครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ออกครับปูเลยบอกกับมาบวกใส่ครับก็เลยเป็น99นะครับเนาะ99ครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆนำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาก็อย่าลืมดอกนางเขียวด้วยครับเด้อครับ19แล้วก็99นะพี่น้องเนาะครับ FC ท่านนี้ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ